โอเคครับผมก็ต่อจากนิดนึงนะครับผมนะเมื่อกี้ก็เกิดเหตุ ข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับผมนะต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะ พอดีว่าวิดีโอ ที่ค่อนข้างจะ มีปัญหานิดนึง นะครับผมก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะมาต่อนะครับผมจาก ที่ผมพูดไปนะครับผมนะ พอดีว่าเนื่องจากว่าวิดีโอเนี้ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของการอัดนิดนึงนะครับผมรู้สึกว่าเกิดอะไรนี้เนี่ย ก็เลยหลุดไปใน mission ในเมื่อกี้นิดนึงนะครับแต่ว่า <coughs> จาก mission ที่ผมเคลียร์ไปนะผมก็คือทำการใช้ มอนเตอร์ rank 4นะครับผม2ครั้งใน1 duel นะครับผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมื่อกี้นะ ทีนี้นะครับผม <coughs> ก็จะเหลืออาชีพ no damage นะครับผมอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ ทำ damage ชนะโดยการจบ duel นะครับผมไม่ต่ำกว่า 4,000 แต้มนะครับ <coughs> เดี๋ยวอันนี้เราจะมา ต่อ นะครับ เมื่อกี้ผมอัญเชิญมอนมาแล้วเกิดวิดีโอหลุดไปนะครับถ้าผิดพลาดใดๆก็ตาม อันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเคมาต่อ กันแล้วก็ใช้ skill ได้นะครับไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ
行くぜ。
ตอนนี้เราจะเล่นค่อนข้างใจร้อนนิดนึงนะเพราะว่า
俺のターン。モンスター効果発動。来い。モンスターを特殊召喚。モンスター効果発動。
ที่มอน
モンスター効果発動。来い。モンスター効果発動。行くぜ。モンスターを特殊召喚。モンスター効果発動。来い。モンスターを召喚。モンスター効果発動。
ตายละ อ๋อเหมือนจะโดนเอฟเฟกต์ของการขัง ตัวฟาริ
ターンエンド。
私のターン。
แน่ๆเลย เออใช่
ドロー。
ฮีโร่มอนสเตอร์
モンスターを私はこれでターンエンド。
เมื่อกี้ผมพลาดนิดนึงนะครับไม่สามารถเอ็กซิมอนได้เพราะว่า
俺のターン。ドロー。
ผมใช้เอฟเฟกต์ของ Illusion Hero Faris ไปนะครับผมนะ แต่ไม่เป็นไรครับก็เราจะ
オーバーレイネットワークを構築。エクシ現れろズババジェネラル。オーバーレイユニットを一つ使い、ズババジェネラルの効果発動。行くぜ。モンスターを召喚。モンスター効果発動。来い。モンスターを特殊。
油断するな。
くらえ。モンスターで攻撃だ。攻撃だ。俺は。
อันนี้ผมทำแต้มหลังจากจบ duel ได้ 4,400 แต้มด้วยนะครับผมนะก็คือผม ชนะภายใน4 turn ด้วย Quick Victory นะครับแล้วก็โดน damage ด้วยนะฮะแล้วก็มีแต้มอื่นพวกover 3,000 damage นะครับผมนะ ก็ได้500 500 1,000 3,500แล้วนะ 3,500แล้วยัง Exceed Summon อีก400นะครับผม Special Summon อีก100แล้วก็ใช้ Prismatic กับ Glossy ก็อย่างละ200นะครับก็ 4,400 แต้มนะครับก็ได้ทั้ง2 mission เลยนะครับผมนะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆก็แนะนำใช้อัญมณีด้วยก็ได้ถ้า อัญมณีนะครับอัญมณีเนี่ยมันจะเป็นช่วยตัวช่วยของเราในการเล่นนะครับอันแรกก็คือเราก็ใช้เลือกอันแรกนะครับผม Resource Booster ก็คือจะได้แต้มเพิ่มมา 1,000 แต้ม นะครับไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้นะจะได้แต้มต่างหากบวกอีก1,000 แต้มนะครับดังนั้นกรณีที่แบบว่าเราชนะ Quick Victory แล้วมันแต้มยังไม่ถึงก็ใช้อันนี้ไปสักอันหนึ่งก็จะน่าจะถึงนะครับผมเพราะว่าอย่างน้อย Quick Victory กับโด damage ก็ 3,000 แต้มแล้วอะ แล้วถ้าใช้นี้ Resource Booster เข้าไป1,000ก็เป็น 4,000 แต้มอันนี้ก็จะช่วยได้ง่ายขึ้น นะครับอันนี้คือ trick นะสำหรับในการเคลียร์ mission หลังจากคะแนนหลังจากจบ duel ให้มันได้ตามที่เป้าหมายต้องการ นะครับ ตรงนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ mission นะครับผมนะก็ จบคะแนน duel นะครับผมโดยไม่ต่ำกว่า 4,000 แต้มแล้วก็ชนะโดยไม่เสีย damage เลยนะครับผม2ครั้งแล้วก็ใช้ monster rank 4 2ครั้งนะครับผมแล้วก็จะเหลือ9 win นะครับผมนะก็น่าจะจบไปนะครับแล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆละทีนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็จะมา ผมคิดว่ามันน่าจะไอ้นั่นนะแต่กลายเป็นว่าผมไปทำปลดล็อก mission ของตัวละครเทสึโอะพอดีเลยก็ถือว่าวิดีโอนี้ผมก็จะทำการปลด ตัวละครเทสึโอะเลยแล้วกันนะครับผมนะเพราะไหนๆก็นั่นกันอยู่แล้วนะครับ <coughs> โอเคครับก็ character ปลดล็อก mission ของเทสึโอะเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับผมนะมันก็จะมีอยู่ 3 อันก็คืออันแรกคือทำการลง monster เผ่านักรบนะครับผม 5 ครั้งนะครับผมรวมทั้งหมด 5 ครั้งนะคือ 5 ครั้งเนี่ยกี่เกมก็ได้นะครับอันที่ 2 คือทำการอัญเชิญ Exceed Mon 3 ครั้งนะครับผมอันนี้ก็ สู้กี่ครั้งก็ได้ก็อัญเชิญให้ครบแค่นั้นก็พออันที่ 3 ก็คือเอาชนะเทสึโอะโดยใช้ยูมะนะครับผมอันนี้สู้เลเวลไหนก็ได้นะอันนี้เขาไม่บอกว่าต้องสู้เลเวลเท่าไหร่นะครับอันนี้ถือว่าง่ายนะถือว่าง่ายเลยนะปลดล็อกเทสึโอะนี่ง่ายพอเราเคลียร์เสร็จ mission 5ขึ้น mission 6ก็ไปปลดล็อกตรงนี้มาอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมทำการอัญเชิญ Exceed สองครั้งเนี่ยผมใช้ deck ฮีโร่เป็น deck เผ่านักรบอยู่แล้วดังนั้นก็ได้ในส่วนของWarrior ไปนะครับผมแล้วก็ Exceed Mon ผมเมื่อกี้ก็ได้นะครับก็เท่ากับว่าเคลียร์ไปด้วยนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกตัวละครเทสึโอะเลยแล้วกันนะครับ ไหนๆมาแล้วนะฮะมาไม่เสียเที่ยว นะครับอันนี้เรามาไม่ให้เสียเที่ยวแล้วกันนะครับ นะอันนี้ก็คือชนะเทสึโอะอันนี้พอดีว่าเดินออกมานอกสวนพอดีเลย ก็เลยหาเรื่องกับเขาหน่อย นะครับ <coughs> คือจริงๆปลดล็อกตัวละครในโลก Zexal เนี่ยว่าจะทำดีไหมนะเพราะว่า
見せてやる。
ตั้งแต่มาเนี่ยมีแค่3 ตัว
鉄夫、その腹じゃ
แล้ว
勝負デュエル。
mission เนี่ยมันไม่ได้ยาก
よし来い、
เดี๋ยวไปเจอโคโตริก็จะ
ゼンマイドッグ。ゼンマイモンスターが
ยิ่งกว่านี้อีกนะครับอันนี้
来い、ゼンマイシャーク。
ผมบอกไม่ใบ้นะไม่ขอ spoil แล้วกันเพราะว่า
カードをセット。ターンエンド。
ผมเคยเล่น
私のターン。
ID หลักผมไป mission 10 กว่าๆแล้วคือ
俺のターンだ。ドロー。
mission ปลดล็อกโคโตริไม่มีอะไรเลยจริงเดี๋ยว
カードをセット。
ว่ายังไม่มีอะไรเลยจริงยังไงผมก็ค่อยมาดูกันนะครับถ้าสำหรับใครที่อยากจะแต่ถ้าใครอยากรู้ spoil ก็แล้วแต่ครับอันนี้ไม่มีปัญหา นะฮะตรงนี้เราก็จะนั่นกันโอเคครับตรงนี้ <coughs> เราเลือกเป็นนี่ได้นี่นะ โอเค
モンスター効果発動。行けユーマ。モンスター効果発動。モンスター効果発動。行くぜ。モンスター効果
นี้ของก็
発動。
ร้อนนะฮะ
行けユーマ。モンスター効果発動。モンスター効果発動。手札から魔法カード発動。
เป็นถ้าอัญเชิญมอนพิเศษยกเว้นฮีโร่นะครับ
行くぜ。モンスターを融合召喚。
เทนิตี้ของแตกไป
モンスターをセット。油断するな。よっしゃー。モンスターで
決めるぞユーマ。แจกจ่ายกันทั่วหน้านะฮะ
ここまで強くなっどうだ。
โอเคครับผมก็ อันนี้เท่ากับว่าผมปลดล็อกตัวละครของเทสึโอะเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนะ อันนี้นะครับผมนะก็คือมันไม่มีอะไรเลยครับผมก็คือเอาชนะอันแรกก็คือเอาชนะเดี๋ยวสรุปอีกทีหนึ่งนะครับผมนะก็คือใช้ตัวละครโยมะเอาชนะเทสึโอะนะครับผมเลเวลไหนก็ได้นะครับผมนะอันที่2ก็คืออันการอัญเชิญ monster ของนรก5ครั้งนะครับอันที่3ก็คือทำการอัญเชิญมอนเอ็กซี3ครั้งนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้ก็เรียบร้อยไปนะ โอเค เทสึโอะปลดล็อกเรียบร้อยนะครับผมก็เป็น มอนเอกก็เป็นจะเป็นชินอาชิรุนะครับผมนะก็เหมือนกับยูมะคือไม่มีมอนมาให้นะครับผมก็ต้องใช้ skill เอานะครับ <laughs> นะก็ต้องใช้ skill เอา นะ ก็โอเคครับผมอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับปลดตัวละคร พร้อมกับ mission นะครับผมเคลียร์ mission นิดๆหน่อยๆนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะ ไป นะฮะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะเหลือ mission โลกเซลเนี่ยก็จะเหลือแค่ชนะ9ครั้งนะครับผมนะในโลกของเซลอันนี้ผมก็คงจะไม่ทำแล้วกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวให้ไปทำกันต่อเอานะครับผมนะสำหรับวิดีโอ mission นี้ก็น่าจะจบลงเอาไว้นะครับผมนะส่วนกิจกรรมนี้กิจกรรมใหม่นะครับผมที่จะมาแทน อีเวนต์ของอันสึก็คือจะเป็น อีเวนต์ Turbo Duel ของฝั่งไฟดีนะครับผมก็เป็น PVP นะเป็นอีเวนต์ PVP เก็บแต้มขึ้น ถ้วยนะครับผมจุดสูงสุดคือ Master นะครับอันนี้ก็ <coughs> เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือชนะเรื่อยๆเรื่อยๆไปสะสมไปเรื่อยๆก็นั่นไปนะครับไม่มีผลการชนะอะไรมากเท่าไหร่คือแพ้เราก็นับชนะสะสมไปเรื่อยจนถึงครบกำหนดค่อยขึ้นไปได้ นะครับ เป็นอีเวนต์วนกลับมานะครับผม rerun กันไม่รู้รอบที่เท่าไหร่แล้วผมก็จำไม่ได้แล้วนะฮะแต่รอบนี้ก็ มาพร้อมกับตัว skill ใหม่EX skill ใหม่แล้วก็การ์ด drop ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก2ใบครับ มันจะมีรถมาเพิ่มใหม่อีก2คันรู้สึกจะเป็นรถของ อันนี้ไม่ใช่2คันหรือคันเดียวนี่หว่าอันนี้รถซูจิรุที่มันมีตั้งแต่อีเวนต์ครั้งที่แล้วละ นี่ รถคันนี้รถของ ดาร์คซิกเกอร์นะครับผมรถเบานะก็ จะมี skill ที่ใช้กับ monster ที่เป็น Earthbound นะครับ <coughs> ก็ถือว่าสำหรับใครที่จะจัด deck ยังไง deck Earthbound ก็เหมาะในการเล่นนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill รถของคันนี้แล้วกันนะครับผมนะ รีมูฟ3เคาน์เตอร์นะครับผม จะเพิ่มพลังโจมตี monster ที่เราควบคุมจนกระทั่งจบ turn ครับโดย จะเพิ่มตามจำนวน speed counter ที่ถูกรีมูฟนะครับผมคือคูณ100นะคือรีมูฟ3ตั้งแต่3ขึ้นไปนะครับผมนะ ถ้ารีมูฟ10เคาน์เตอร์หรือมากกว่า10ขึ้นไป นะครับจะเพิ่มพลังโจมตี ขึ้นเป็น 2,000 แทนนะครับผมนะจากคูณ100นะครับผมเท่ากับว่าถ้าใช้ปกติเนี่ยคือถ้า remove counter ประมาณ5ใช่ไหมจะคูณ5จะคูณเมตร counter คูณ100ก็5เมตรก็เป็น500ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรา remove 10 remove เมตร counter 10แทนที่จะคูณเป็น1,000นะครับจะคูณเป็น 2,000 เลยนะครับไม่ว่าจะคูณ move counter 11 12 หรือ 10เนี่ยก็จะได้เท่ากันหมดคือ 2,000 นะครับอันที่2นะครับผม remove 3หรือมากกว่าเหมือนกันนะครับผมนะถ้าเรายังไม่ควบคุมการ์ดเวทสนามนะครับผม <coughs> จะสั่งใช้การ์ดเวท field ความมืดนะครับ และถ้าหากว่าเรา remove counter 5 เมตรขึ้นไป นะครับ5 เมตรหรือ 5 เมตรขึ้นไปนะ เราสามารถ active card ที่ชื่อ Earthbound Geoglyph นะครับผมแทน field ความมืดนะครับอันนี้รู้สึกจะเป็น field ของ Monster Dark Sinner นะครับผมจะเป็นพวก Earthbound ที่รู้สึกเอฟเฟกต์จะค่อนข้างได้ดีด้วยนะแต่นี้ผมยังไม่ดูเทคนะก็ต้องไปนั่นกันทีหนึ่งนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือ remove 3 counter เหมือนกันนะครับผมนะก็ <coughs> สามารถนำ monster ที่เป็น Earthbound Immortal นะครับผม monster จากสุสานเรากลับขึ้นมือนะครับแต่ถ้าหากว่าเราจ่าย เคาน์เตอร์10 เมตรขึ้นไปนะครับ เราสามารถเรียกการ์ดที่ monster การ์ดที่มีชื่อ Earthbound Immortal เนี่ยจากสุสานเนี่ยเข้ามาเล่นในสนามได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอากลับขึ้นมือ นะครับเป็น skill 3 skill นี้เป็น skill ที่ต้องรีมูฟ3เคาน์เตอร์ขั้นต่ำทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่า สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ skill ไหนเพราะว่ามันใช้ cost ในการรีมูฟเคาน์เตอร์เท่ากันหมด นะครับ เพียงแต่ว่าผลของ skill เนี่ยมันจะต่างกันว่าขึ้นอยู่กับใช้อะไรยังไงนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันคูณเมตรเคาน์เตอร์เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมี2 skill ที่ต้อง move ถึง10เคาน์เตอร์ถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างจะนั่นมา ยกเว้นอันที่2ที่จะต้อง move แค่5เคาน์เตอร์ นะครับ ก็ใครมีไอเดียอะไรก็ลองเขียนดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็อธิบาย skill รถใหม่นะครับก็เท่านี้นะครับ ก็ส่วนอีเวนต์นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับมันเป็นอีเวนต์นี้มันเป็นบังคับใช้ตัวละครไฟดีเท่านั้นนะครับผมดังนั้นเนี่ยเวลาถ้าเราเข้าอีเวนต์นี้เวลาเราออกจากหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นตัวละครไฟดีอยู่แล้วนะไม่ต้องตกใจอะไร นะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นบังคับ <coughs> ต้องใช้ตัวละครไฟดีเท่านั้นถ้าใครยังไม่ได้ปลดล็อกไฟดีก็ไปปลดล็อกไฟดีด้วยนะครับถึงจะมีอีเวนต์นี้ให้เล่น นะครับ ก็ส่วนตัวผมก็น่าจะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผมก็เดี๋ยววิดีโอหน้านะครับผมก็จะมาเคลียร์สเตทมิชชั่นของโลก Zexal กันต่อนะครับผมนะสำหรับวิดีโอนี้ก็ผมขอจบเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ